มาครับผมอันนี้จะมารีวิวชุดท่ออินเตอร์นะครับ ชุดท่อยางแทนท่อยางอินเตอร์เดิม ใส่ Ford Mazda Fighter นะครับ สิบสอง วาล์ว จะมีท่อ ท่อนยาวนะครับ หนึ่งท่อน แล้วก็มีเข็มขัด ท่อยาง แล้วก็นี่ครับ ให้ไปให้ครบให้ในชุดนะครับครบชุดแล้วก็มีท่อสั้น ท่อสั้นฝั่ง ไอ ดี นะครับ ท่อสั้นฝั่ง ไอ ดี อีก หนึ่งตัว พร้อมชุด ท่อยางเข็มขัดรัดนะครับของ เอช วาย บี นะครับ เน้นว่าของ เอช วาย บี อย่างอื่นผมไม่ใช้นะครับ เพราะกลัวใช้แล้วมันไม่ทน เข็มขัดก็เข็มขัดอย่างดีครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่กันครับ ใครจะใส่ท่อล่างก่อนหรือท่อบนอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับใส่เข้าไปก่อนนี้ก็ได้ ใส่ไปก่อนมันก็แล้วแต่เทคนิคของใครของมันนะครับในการใส่ ว่ายังไงแต่ผมใส่แบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปข้างล่างก่อนนะครับ หนึ่งตัว แล้วก็ ใส่เข้าไปที่ ตัวนี้ก่อนนะครับฝั่งนี้ใส่ทางนี้ก่อน แล้วค่อยเอาท่อยาง ลงนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็ใส่ฝั่งฝั่งท่อยางก่อนแล้วก็รัดให้แน่นแล้วก็ค่อยสวมเข้าไป นะครับค่อยสวมเข้าไปกับตัวอินเตอร์ ฝั่งยาวใส่ ท่อยางท่อนสั้นฝั่งนี้ก่อนแล้วก็ฝั่งโบให้เอาท่อยางใส่ฝั่งโบก่อนแล้วค่อย เอาท่อนะครับใส่ลงไป แล้วก็ขยับหามุมองศาว่าเราจะให้มันอยู่ ห่างจากกองขนาดไหนแล้วค่อย ล็อกเข็มขัดนะครับ ฝั่งนี้เราก็เหมือนกัน ฝั่งท่อดีนะครับแล้วก็ ใส่ท่อยางเข้าไปก่อนนะครับใส่ท่อยาง ท่อยางเข็มขัด ใส่เข้าไปแล้วก็ขันล็อกให้แน่น นะครับ ขันล็อกให้แน่นก่อนแล้วก็ สวม ฝั่งนี้ท่อยางฝั่งนี้ลงไปนะครับ ฝั่งอีกไปฝั่งทางนี้ ลงไปลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ขันล็อก ล็อกให้แน่นนะครับ แล้วค่อยมาใส่ท่อตัวนี้ตามลงไปนะครับ แล้วก็แล้วก็มาใส่ ใส่ท่อตัวนี้ครับ นี่ ครับ ตามลงไป เนี่ยนะครับแบบนี้นะครับ ใส่ใส่ท่อฝั่งนี้ก่อนที่จะลงไปกับสวมกับท่อนี้ ใส่ฝั่ง ใส่ฝั่งนี้ก่อนนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ใส่กับเขาไอดีไว้ แล้วก็สวมลงไปนะครับรัดเข็มขัดให้แน่น สวมลงไป ก็ฝั่งนี้ ครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ ใส่เสร็จ ครับเสร็จเรียบร้อยก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ เข้ากับทรงท่อเดิมนะครับ นี่นะครับ ใส่ง่ายๆครับ